ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก หน้าอกเริ่มกระเพื่อมขึ้นลง ก่อนที่ลมหายใจแห่งชีวิตของจีเย่จะค่อยๆถูกปลดปล่อยออกมา ในขณะที่ชายชราทั้งเก้าได้แต่รู้สึกตกตะลึง เพราะคนที่เสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้กลับถูกปลุกให้ตื่น ฝืนกลับมาอีกครั้งในเวลานี้ เพราะในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา แก่นกำเนิดพลังของเหล่าอัจฉริยะนับไม่ถ้วนที่ถูกสะสมเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกนางดูดกลืนทั้งหมดแล้วในตอนนี้ ที่ด้านข้างของแท่นบูชา จี้จิงหลิงพลันรู้สึกประหลาดใจ พร้อมกับน้ำตาที่ยังคงไหลริน แต่ในตอนนี้มันกลับกลายเป็นน้ำตาแห่งความสุข หลังจากที่จีเย่ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง หลินเทียนที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยเลือดในตอนนี้ หลังจากที่สัมผัสได้ถึงลมหายใจแห่งชีวิตของจีเย่ มันก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะอย่างไรก็ตาม เขาในตอนนี้ก็สามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับจิงหลิงได้ โดยการที่เขาสามารถช่วยชีวิตของจีเย่เอาไว้ได้ในตอนนี้ ก่อนที่เขาจะไอออกมาอีกครั้ง พร้อมกับดวงจันทร์สีดำในดวงตาของเขาที่ค่อยๆจางหายไป ในขณะที่พลังแห่งโชคชะตาที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกายของเขา ก็ค่อยๆจางหายไป พร้อมกับภาพการมองเห็นของเขาที่เลือนลางลงอย่างกระทันหัน ก่อนที่เขาจะล้มฟุบลงกับพื้นและสลบไปในทันที ท่านพี่ จีจิงหลิงพลันรู้สึกตกใจและกังวลเป็นอย่างมาก ก่อนจะรู้สึกโล่งใจหลังจากที่สัมผัสได้ว่าลมหายใจแห่งชีวิตของเขาเพียงแค่อ่อนแอลงเท่านั้น ก่อนที่นางจะกล่าวพึมพำขอบคุณเขาออกมา ขณะที่เช็ดน้ำตาที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุดหย่อน ในวันนี้ถ้าไม่ใช่เพราะหลินเทียน จีเย่คงได้ตกตายไปแล้ว รวมไปถึงนางก็เช่นเดียวกัน เพราะหลินเทียนนั้นมักปฏิบัติกับนางเป็นอย่างดี นั่นจึงทำให้นางเกิดความรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย พร้อมกับความอบอุ่นที่ปรากฏขึ้นในหัวใจ และนางในตอนนี้ได้ใช้พลังห่อหุ้มร่างของหลินเทียนและจีเย่เอาไว้ ก่อนจะเดินออกไปที่ด้านนอกของสถานที่แห่งนี้ และทันใดนั้นพลันปรากฏเสียงพุ่งผ่านอากาศดังขึ้น พร้อมกับร่างของเหล่าชายชราทั้งหลายที่พุ่งตรงออกมาตรงหน้าของนาง เด็กน้อย เจ้าจะไปที่ไหน หนึ่งในเก้าชายชราได้กล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเป็นอย่างมากในเวลานี้ ไปให้พ้น จีจิ้งหลิงไม่มีความรู้สึกใดๆต่อคนเหล่านี้ แต่กับบางคนในนั้น นางกลับรู้สึกเกลียดชังเป็นอย่างมาก ใบหน้าของชายชราทั้งเก้าในตอนนี้พลันรู้สึกแข็งทื่อลงเล็กน้อย แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธอะไร กับคำพูดของนางในตอนนี้ เพราะพวกเขารู้ดีว่าการที่พวกตนนำจีเย่มาเป็นเครื่องเซ่นสังเวยบนแท่นบูชา มันก็ทำให้นางรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นความแค้นในครั้งนี้ก็เริ่มต้นมาจากหวยคง เพราะอีกฝ่ายหลอกแม้กระทั่งผู้คนทั้งหมดภายในเผ่า ไอ้สารเลวนั่นมันเป็นตัวต้นคิดเรื่องราวทั้งหมด ก่อนที่ฝ่ายจะกล่าวเสริมขึ้นมาอีกว่า ถึงอย่างไรเจ้าก็เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ของพวกเราที่แข็งแกร่งที่สุด แถมยังสามารถปลุกพลังสายเลือดที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเราขึ้นมาได้อีกด้วย และด้วยสิ่งที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้ เจ้าอาจจะมีพลังต้นกำเนิดที่แข็งแกร่งกว่าบรรพบุรุษของพวกเราอีกด้วย ท่านพี่ ท่านเปรียบเสมือนสมบัติของเผ่าพันธุ์พวกเรา ฉะนั้นแล้วอยู่ที่นี่เถอะนะ ฉะนั้นแล้วข้าขอสาบานว่าจะทำตามทุกอย่างที่ท่านต้องการ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ก็ทำให้พวกเขาทั้งหมดจ้องมองไปทางจีจิงหลิง ก่อนที่ชายชราทั้งหลายจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เพราะก่อนหน้านี้ด้วยพลังสายเลือดของจีจิงหลิงที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น มันทรงพลังและน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้พวกเขาได้แต่ตะลึงค้าง เพราะจีจิงหลิงที่สามารถปลุกพลังสายเลือดขึ้นมาในตอนนี้ หากว่านางเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง นางก็จะสามารถทะลวงเข้าสู่เขตแดนจักรพรรดิแห่งทวยเทพได้อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นมันสามารถบ่งชี้ได้ว่าเผ่าพันธุ์ของพวกเขาจะมีจักรพรรดิเทพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนในอนาคต ซึ่งนั่นมันก็หมายความว่าพวกเขาจะสามารถเหยียบย่างบนโลกใบนี้ได้อย่างแท้จริง เพราะในเวลานี้แม้แต่จีเย่ก็ยังไม่มีความสามารถนี้ หลังจากที่นางได้ดูดกลืนแหล่งกำเนิดต้นพลังทั้งหมดเข้าไปแล้ว ซึ่งพวกเขาก็ยังไม่แน่ใจเลยว่า นางจะมีความสามารถเพียงพอทะลวงเข้าสู่เขตแดนจักรพรรดิแห่งทวยเทพในอนาคตหรือไม่ แต่ถ้ารวมนางเข้าไปด้วย มันก็อาจจะเป็นจริงขึ้นมาได้ เพราะถึงอย่างไรด้วยตัวตนทั้งสองของพวกนางนี้ ก็ถือเป็นความหวังในเผ่าพันธุ์พวกเขา พอพวกนางจะต้องนำความเจริญมาสู่เผ่าพันธุ์พวกเขา และรวมไปถึงอำนาจมากมายในอนาคต ในขณะที่ตาเฒ่าทั้งหลายต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย ก่อนจะมองออกไปทางจีจิงหลิง ด้วยท่าทีกระตือรือร้น ข้าจะไม่อยู่ที่นี่ และน้องสาวของข้าก็จะไม่มีทางส่งมอบให้กับพวกเจ้า และในอนาคต พวกเราก็จะไม่อยู่ที่นี่อีกเช่นเดียวกัน พวกเจ้าหลีกทางไปซะ จีจิงหลิงได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา ก่อนจะทำให้สีหน้าของเหล่าชายชราทั้งหลายพลันแข็งทื่อและไม่น่าดูเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายของเจ้าและน้องสาวเจ้าในตอนนี้ เต็มไปด้วยต้นกำเนิดพลังที่บริสุทธิ์ของเผ่าพันธุ์พวกเรา มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่เจ้าจะบอกว่า เจ้าไม่ใช่คนของเผ่าพันธุ์นี้ และไม่มีทางจะอาศัยอยู่ที่นี่ นี่เจ้ากำลังจะเนรคุณต่อเผ่าพันธุ์ผู้ให้กำเนิดเจ้าอย่างนั้นหรือ ตาเฒ่าที่สองได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ กบฏอย่างนั้นหรือ จีจิงหลิงได้หัวเราะออกมาด้วยท่าทีที่ไม่พอใจ พวกเจ้ามักจะใช้พวกเราเป็นเครื่องสังเวย แก่บรรพบุรุษที่ไม่สามารถจับต้องได้ เจ้าเห็นพวกเราเป็นเพียงแค่เครื่องมือเท่านั้น แล้วพวกเราจะต่างกับสัตว์เลี้ยงตรงไหน นั่นจึงทำให้สีหน้าของเหล่าตาเฒ่าทั้งเก้าพลันดูอัปลักษณ์เป็นอย่างยิ่งเพราะพวกเขาในตอนนี้ไม่สามารถหาคำใดๆมาหักล้างกับคำกล่าวของพวกนางได้ ไม่ว่ายังไงพวกเจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่พวกเจ้าล้วนแต่เป็นสมาชิกในเผ่าของพวกเราแม้ตายก็ต้องเป็นผีในเผ่าวิญญาณภูต ผู้อาวุโสใหญ่ได้กล่าวออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำอย่าแม้แต่จะคิดเพราะข้าไม่คิดจะทำอะไรเพื่อเผ่าพันธุ์นี้และข้าก็จะไม่ส่งมอบน้องสาวของข้าให้กับพวกเจ้าอีกด้วยจีจิงหลิงในตอนนี้ได้กล่าวออกมาด้วยท่าทีที่ไม่สบอารมณ์เป็นอย่างยิ่ง เจ้าจะต้องเต็มใจ น้ำเสียงของชายชราเริ่มมืดมนลงเล็กน้อยพร้อมกับดวงตาที่จับจ้องออกไปทางหลินเทียนซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยม่านพลังของจีจิงหลิงข้าสามารถทำให้เจ้าเชื่อฟังได้เจ้าคิดงั้นไหมเพราะข้าสามารถทิ้งตาประทับเอาไว้บนตัวของเขาได้และนั่นมันจะทำให้เขาได้รับความทุกข์ทรมานอย่างมากและเพื่อปกป้องเขาจากอันตรายทั้งปวงเจ้าและน้องสาวเจ้าจะต้องเชื่อฟังพวกเรา นั่นจึงทำให้จีจิงหลิงพลันแสดงท่าทีโกรธแค้นออกมาทันที นี่เจ้ากล้าอย่างนั้นหรือ เพื่อความมั่งคั่งของเผ่าพันธุ์พวกเรามีหรือที่ข้าจะไม่กล้าเพราะต้นกำเนิดพลังที่อยู่ในตัวของจีจิงหลิงและจีเย่นั้นมันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากซึ่งพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยทั้งสองออกจากเผ่าไปอย่างแน่นอนก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาพี่สามกำลาบพวกเขาแล้วค่อยจัดการกับพวกนางใช้เทคนิคลับของพวกเราจัดการกับเจ้าหนุ่มนั่นซะแล้วขังมันไว้ที่นี่เพื่อพวกนางจะได้เชื่อฟังคำสั่งของพวกเราก่อนที่ตาเฒ่าที่สามจะพยักหน้ารับและก้าวเดินเข้าหาจีจิงหลิงในทันที นั่นจึงส่งผลให้จีจิงหลิงพลันรู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมากขณะที่ปลดปล่อยพลังปกคลุมร่างของหลินเทียนและจีเย่เอาไว้อย่างแน่นหนาก่อนที่นางจะก้าวเดินถอยเพราะฐานการบ่มเพาะของนางในตอนนี้เป็นเพียงกึ่งราชานิรันดร์เท่านั้นซึ่งนางจะสามารถหยุดตัวตนระดับเทพแท้จริงได้อย่างไรนางได้แต่พยายามก้าวถอยกลับไปเพื่อจะปกป้องหลินเทียนและจีเย่เอาไว้ ตาเฒ่าที่สามได้ก้าวเดินออกไปตรงหน้าขณะจ้องมองออกไปทางจีจิงหลิงพร้อมกับพูดออกมาด้วยท่าทีที่เฉยเมย จิงหลิงอย่าโทษพวกเราเลยที่พวกเราทำเช่นนี้ก็เพื่อเผ่าพันธุ์พวกเราเท่านั้นอีกฝ่ายได้ปลดปล่อยพลังออกมาก่อนจะก้าวเดินเข้าหาจีจิงหลิงทีละก้าวเพราะในตอนนี้อีกฝ่ายไม่ได้ให้ความสนใจหลินเทียนที่สามารถเรียกใช้พลังแห่งโชคชะตาก่อนหน้านี้ได้แม้แต่น้อยเพราะในตอนนี้หลินเทียนที่หมดสติจึงไร้ซึ่งพลังใดๆในชั่วพริบตาเขาได้ก้าวตรงเข้าหาจีจิงหลิงอย่างรวดเร็วและอยู่ห่างจากนางไม่ถึงสองฟุตแล้วในตอนนี้และในเวลานี้เองจู่ๆฝีเท้าของเขาก็ได้หยุดลงอย่างกระทันหันพร้อมกับร่างของเขาที่เป็นตัวตนระดับเทพแท้จริงได้สั่นสะท้านอย่างไร้เหตุผลเพราะจู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงความกลัวอันไร้ขอบเขตที่เข้าปกคลุมหัวใจของเขาซึ่งทำให้เขาไม่กล้าขยับก้าวเดินออกไปแม้แต่น้อย ก่อนที่ตรงหน้าด้านข้างของจีจิ้งหลิง จะมีหญิงสาวในชุดสีขาวปรากฏตัวขึ้นอย่างเงียบๆราวกับนางก้าวเดินออกมาจากภาพวาดยังไงอย่างนั้น ความงดงามของนางช่างน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้โลกทั้งใบถึงกับหม่นแสงลงเมื่ออยู่ต่อหน้าของนาง จีจิงหลิงได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ก่อนที่นางจะรู้สึกประหลาดใจ และอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาอีกครั้ง พร้อมกับกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสะอื้นไห้ ล่อนจ้อน วงเล็บ บูยี่ เพราะในตอนนี้จีจิงหลิงนางรู้ตัวดีว่า ไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะปกป้องหลินเทียนและจีเย่เอาไว้ได้ แต่ในตอนนี้เมื่อบูยี่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของนาง ก็ทำให้นางรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะนางรู้ดีว่าตนไม่มีความสามารถจะหยุดบุคคลเหล่านี้ได้ หลิงเอ๋ออย่าร้องไห้ บูยี่ได้กล่าวปลอบนาง ก่อนจะหันมาออกไปทางหลินเทียนที่เหนือตัวปกคลุมไปด้วยเลือด ขณะที่จีเย่ค่อยๆยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้กับจีจิ้งหลิง นั่นทำให้ตาเฒ่าที่สามได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน แม้อีกฝ่ายจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวจากร่างกายของจีเย่ ซึ่งมันไม่ใช่เพียงแค่นั้น เพราะตัวเขาในตอนนี้ไม่แม้แต่จะสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังใดๆ ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากตัวนางเลยแม้แต่น้อย นั่นจึงส่งผลให้ความหวาดกลัว ค่อยๆก่อตัวขึ้นเกาะกุมบนหัวใจของเขาอย่างไร้เหตุผล และในเวลานี้บรรพบุรุษของเผ่าวิญญาณภูตยิ่งรู้สึกว่าหวูยี่นั้นผิดปกติเป็นอย่างมาก ก่อนที่ฝ่ายจะหันมาออกไปทางจีจิ้งหลิง และกล่าวถามขึ้นมาว่า หญิงนางนี้คือใคร ทำไมนางถึงเข้ามายุ่งเรื่องเผ่าพันธุ์ของพวกเรา หวูยี่ในตอนนี้ได้ยื่นมือออกไปช่วยเช็ดน้ำตาให้กับจีจิ้งหลิง ราวกับว่านางไม่ได้ยินคำพูดใดๆของอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะกล่าวออกมาเบาๆว่า ไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ลงมือต่อชายผู้นี้ ก่อนที่จะเกิดสายลมกรรโชกอย่างรุนแรง พัดผ่านสถานที่แห่งนี้ ถึงขั้นทำให้เหล่าตาเฒ่าทั้งเก้าของเผ่าวิญญาณภูตได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ก่อนจะกลายเป็นฝุ่นผง และพัดหายไปในวินาทีต่อมา กลับกันเถอะ นางได้กล่าวกับจีจิ้งหลิง โดยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ก่อนจะหายตัวไปจากที่แห่งนี้ พร้อมกับจีจิ้งหลิงและคนอื่นๆในทันที